สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปยาวๆเป็นเดือนนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Suzuki Step 125 นะครับคันนี้มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ คืออาการเนี้ยคือผมไม่เคยเจอนะครับ คือ กำเบรกนะครับกำเบรก รถดับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ รถดับนะครับ บีบแตรก็รถดับนะครับ เนี่ยครับ ผมก็เลยต้องไล่หาสาเหตุนะครับ แต่คือกว่าจะเจอนะครับ ก็เล่นเอาหนักเหมือนกันนะครับ ทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ได้นอนนะครับ ความที่ว่าผมสงสัยนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ได้หาสาเหตุจนเจอนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยครับ วิธีการไล่เช็คของผมนะครับ ก็คือเช็คจากสายไฟนะครับ เช็คจากสายไฟที่เข้ากล่องนะครับ เข้าแล้วมันออกไหมนะครับ แล้วสายสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับทำงานปกติไหมนะครับ วิธีเช็คก็เช็คง่ายๆนะครับ สายไฟเข้ากล่องนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ครับ เนี่ยครับ สายไฟเข้ากล่องนะครับ สายไฟเข้ากล่องนะครับ คือเนี่ยเส้นสีส้มนี้นะครับ เข้าแล้วนะครับ ออกไปตรงคอยหัวเทียนนะครับ ตรงที่ ฟ้าขาวเนี่ยครับจะออกไปตรงคอยหัวเทียนนะครับ เนี่ย จะ สายเส้นนี้ครับจะออกไปตรงคอยหัวเทียนนะครับ แล้วคือตอนที่ผมเช็คคือไฟมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ถ้าไฟมันเข้าปกตินะครับ เนี่ยพอเข้าปกติปั๊บ เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้คือมันปกติแล้วนะครับ เนี่ยพอเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เนี่ยไฟมันต้องติดแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟวิ่งเข้ากล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าติดเครื่อง ส่งสายสัญญาณเมื่อไหร่ก็เครื่องติดทันทีนะครับ เพราะไฟมันจะถูกจ่ายออกไปเนี่ย อย่างเส้นนี้เส้นคอยหัวเทียนเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้ผมอธิบายตามที่ผมเข้าใจนะครับ เนี่ย คือปัญหาของมันนะครับ ไฟมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ เนี่ย สายเนี้ย มันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็เลยไล่หาสาเหตุนะครับ ทั้งคืนเลยนะครับ กว่าจะเจอนะครับ เนี่ย อันนี้คือเข้าปกติแล้วนะครับ เนี่ย แล้ว ที่ รู้ว่ามันมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ เพราะว่าเนี่ยตอนที่ผม ตอนที่ผมเสียบแบบนี้ครับ แล้วผมลองไปกดพวกสวิตช์ แตรนะครับสวิตช์แตรไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย มันก็เนี่ยดับบ้างติดบ้างอย่างเงี้ย บางทีก็ดับยาวไปเลยนะครับแต่สักพักเนี่ยก็ติดขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับ ทีเนี้ย ก็ต้องไล่สายไฟดูนะครับผมเริ่มไล่จาก ตรงที่คอมันนะครับ เนี่ยตรงที่คอนะครับ แล้ว ก่อนจะไล่สายไฟนะครับ จำสายสวิตช์กุญแจก่อนนะครับจำตรงก่อนนะครับก่อนจะไล่ระบบไฟนะครับ เพราะจะได้ตัดปัญหานะครับว่าสวิตช์กุญแจจะช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมหยิบสายขึ้นมาให้ดูครับเนี่ย อันนี้คือสายที่อยู่ ตรงที่ชุดคอนะครับ ก็ไล่ๆตรวจนะครับดึงๆนะครับ ก็ไม่ขาดนะครับ เนี่ยไม่ขาดนะครับแล้วก็ ทำการผ่าสายไฟนะครับผ่าลงมาเรื่อยๆนะครับผ่าลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนเนี่ยปั๊บ ผมมาสะดุดกับสายเส้นนี้นะครับ เนี่ย คือสายสีส้มเนี่ยครับ เนี่ยมันตรงนี้มันเป็นสายคู่นะครับแล้วก็แยกมาสาย เข้าสายเดียวนะครับ เนี่ยครับปั๊บแบบเนี้ยคือตรงนี้ครับ สายมันผุนะครับสายมันผุนะครับ แต่กว่าจะรู้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ คือในสายเนี่ยครับมันมีน้ำอยู่นะครับ เนี่ยในสายเนี่ยมันมีน้ำอยู่นะครับแล้วมันทำให้ตัวทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูสักอัน ไออันที่ขาดไม่รู้ผมเอาไว้ตรงไหนแล้วนะครับเนี่ยไอทองเหลืองตัวเนี้ย เนี่ยทองเหลืองตัวที่จ้ำสายไฟมาเนี่ยครับ มัน เหมือนมันเนี่ยเป็นคราบแบบนี้ครับแล้วก็ทำให้สายไฟผุหมดเลยนะครับขาด แต่คือมันขาดไม่หมดนะครับมันขาด อาจจะเหลือสมมุติ เนี่ยสายหนึ่งนะครับมี10เส้น เส้นทองแดงเส้นเล็กๆนะครับมี10เส้นนะครับ มันขาดเหลือสัก3เส้นหรือ4เส้นนะครับ แบบนั้นนะครับ เนี่ยก็เลยไล่หานะครับผมก็ใช้วิธีการดึงๆไล่ๆเอานะครับเช็ค ตามประสบการณ์นะครับ เนี่ย ก็เลยได้มาเจอนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องพันเก็บใหม่นะครับ เนี่ยครับได้มาเจอสรุปเป็น2เส้นนี้นะครับ2เส้นนี้เป็นสายไฟบวกนะครับ เนี่ยพอกดเหมือน มันมีตัวความรู้สึกผมนะผมว่ามันเหมือนพอเรา กดจะใช้ไฟอะครับแล้วมันไฟมันไม่พอเพราะ สายลวดนะครับสายลวดที่เหนี่ยวนำไฟฟ้า คือสายมันไม่พอครับ มันก็เลยทำให้เกิดการชิงไฟแล้วก็ทำให้ รถดับนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยไล่นะครับไล่จนจบปัญหานะครับตอนนี้พวก แตรนะครับแตรไฟเลี้ยว ระบบสตาร์ทระบบเบรกอะไรพวกนี้นะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติหมดแล้วนะครับจากตอนแรกที่สตาร์ทก็ไม่ได้นะครับสตาร์ทมือนะครับต้องสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นสาย stop เบรกนะครับสาย stop ที่ผมจำตรงไว้นะครับ ไม่รู้แบตเตอรี่จะ เต็มหรือยังนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ โอเคแบตเตอรี่ไม่มีนะครับ แต่ก็ ถือว่าสตาร์ทได้แล้วนะครับ รอแบตเตอรี่เต็มนะครับ เนี่ย ก็เป็นปัญหานะครับถือเป็นปัญหาใหม่นะครับที่เคยเจอนะครับแต่ก็สรุปแล้วก็แก้ได้นะครับจบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเป็นที่2เส้นนี้นะครับเนี่ยถ้าสายไฟของใครมีปัญหาแบบนี้นะครับลองไล่ลงมาดูนะครับทีละนิดทีละนิดนะครับ หรือ บางคนจะ แบบว่ามีเครื่อง มิเตอร์ครับ จิ้มหัวจิ้มท้ายนะครับแล้วเช็คดูคลื่นมันนะครับว่าสายมันขาดในหรือเปล่านะครับแบบนั้นอาจจะเร็วหน่อยนะครับ ง่ายด้วยนะครับใช้เครื่องมือนะครับ แต่อันนี้คือเครื่องมือผมมันไม่อยู่นะครับก็เลยเนี่ยต้องใช้ ความสามารถของตัวเองนะครับ กับเนี่ยมีแค่ตัวนี้นะครับ ตัววัดเป็นตัววัดไฟนะครับ มันวัดได้ตั้งแต่6นะครับ6โวลต์นะครับถึง12แล้วก็24นะครับ
หนูถูกตามคนเลยมาขับได้ไหม เออนะ
เนี่ยครับ อันนี้จิ้ม สายบวกนะครับกับสายกาวนะครับกับกาวที่ลงโครงนะครับ เนี่ยครับ ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพยายามนะครับทำคลิปลงบ่อยๆนะครับช่วงนี้พอดีไม่ค่อยว่างนะครับโควิดระบาดหนักด้วยนะครับแถวนี้นะครับ ก็เลยงานไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะว่า โดนกักตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วส่วนอยากให้ผมทำคลิปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะพยายามนะครับจะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆนะครับ เนี่ยดูครับ ทั้งคืนเลยครับ แต่ในที่สุดก็แก้จนจบนะครับ เนี่ย แล้วรถคันนี้นะครับเคยไล่สายไฟมาแล้วนะครับแต่น่าจะไล่ไม่จบนะครับก็เลยพามาหาผมนะครับเนี่ยก็จัดการให้นะครับจบๆเลยครับ ไม่จบก็คิดเงินลูกค้าไม่ได้นะครับทำงานไม่จบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเหลือเก็บสายไฟแล้วก็ใส่ ชุดสีให้เรียบร้อยก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ